ครับ สวัสดีครับ นายพงษ์อ้วนคนโก้ เมืองหนองคายคนผู้ให้กินข้าวกับใบกบคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูครับ ต้มไก่ใส่หยวกกล้วยครับพี่น้อง พอดีป้านะครับเพิ่น
ต้มแกง
ปั๊ม ต้นกล้วยเนาะลงเพิ่นเลยเอาหยวกกล้วยมาให้ครับ แกงยังก็แกงไก่ใส่หยวกกล้วย ครับผม แต่เพิ่นก็เอามา 2-3 มื้อแล้วล่ะ อันนี้แช่ตู้เย็นไว้ครับ นี่ อันนี้เขาก็ หั่นใส่น้ำเกลือนะครับ เพื่อบ่ให้มันดำเนาะพี่น้อง ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นกำลังหั่นอยู่ ตอนแรกผมหั่นตอนใหญ่ เพิ่นว่าสิหั่นตอนใหญ่หลายว่าซั่นโคโลคิเลอยู่ว่าซั่น พอดีก็เลยให้เพิ่นหั่นเองครับเนี่ยเพิ่นก็เลยหั่น ผมก็เลยได้มาถ่ายให้เบิ่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่แหละครับ กะมื้อนี้ก็สิแกงใส่ ไก่ครับ เป็นไก่พันธุ์ครับ ไก่บ้านมันต้องหายามมื้อแลงครับ แต่อันนี้ผมเอามายามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ แต่ว่าผมลืม ซื้อผักอีตู่บ้านเฮามา แล้วก็ได้นี่มานำครับเนี่ย ปลาหมึกว่าสิซื้อมาทอดว่าซั่นครับบ่รู้ว่าสิได้ทอดบ่ แต่ก็ซื้อใบกะเพรากับ ผักชีลาวเฮามาอยู่
ต้นหอมก็บ่ลืม
ต้นหอมก็ลืม ผม เฮ็ดบ่เป็นเนาะผมบ่เคยแกงนะ แกงไก่ใส่หยวกกล้วยนะ เพิ่นว่าต้องเอาผักอีตู่หรือใบแมงลักเฮามาใส่นำว่าซั่น โอ้ยผมก็บ่ฮู้แล้ว ให้ผมบอกไปซื้อไม้พูไว้ผมก็บ่ออกไปแล้วครับนะ
สั่นก็บ่แซ่บ
มีหยังก็ใส่จังซี่แหละครับ แซ่บคือเก่าแซ่บแซ่บบ่ แซ่บคือเก่าแล้วเนาะ
มันบ่หอม
หอม เอาเดี๋ยวผมสิสับไก่ถ่าเพิ่นก่อนครับพี่น้องให้เพิ่น หั่นหยวกกล้วยให้แล้วก่อนครับ ถ่าไปเบิ่งตอน วิธีปรุงแล้วเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวผมสับไก่ก่อนครับ
มีอันนี้สิว่าเขาก็บ่
สับไก่
หั่นได้บ่ได้สับ
หั่นกับอันสับคล้ายๆกันนั่นแหละ
ตอนใหญ่โพดบ่นี่
เอามาครับซอยไก่ก่อน อันนี้ผมเอาเนื้อส่วนหน้าอกมันมานะครับ กับส่วนขา ส่วนขา แต่อันนี้ผมจะเอาส่วนหน้าอกมันครับ
ตัดอันนี้มันตัดปาดง่ายก็เอาอันนั้นล่ะ
เอาตามใจคนเฮ็ดโลด เดี๋ยวเราซอยไก่จักหน่อยก่อนครับ เราก็ยังไปข้างหม้อ ครัวบ้านๆนะครับครัวบ้านๆมื้อนี้ให้เพิ่นโชว์ฝีมือครับ
พอไป
คันว่ามันหลายแล้วก็พอตัว
พอแล้วล่ะ กิน
พอแล้วไปพี่น้องเข้าไปข้างหม้อกันครับ
หั่นจั่งใด
แล้วแต่
หั่นยาวบ่
แล้วแต่ใส่นี่ก็ได้เบิด
ตำคือเก่า มันบ่ได้ตำดอก
ไม่ได้ตำดอก
ทุบเอา ใส่ข่าอยู่แม่นบ่
ใส่แล้วเนาะ ขึ้นชื่อว่าแกงต้องใส่ทุกอย่างข่าจังซี่ ข่าอ่อนตัวนี้
ข่าแก่ ปาดก็บ่เข้า
ไปทิ่มแล้ว ตะไคร้ใส่อีกนะใส่เบิดนั่นแหละ
ใส่เบิด
ใส่เบิดเลย
ตะไคร้
เครื่องแกงครับ เอาดวงหน่อยยังวะ โอ้ยมีดกับมือนี่
มันสิเข้ามือคนก่อนนี่ล่ะ
เพิ่นบ่ได้เข้าครัวโดนเด้พี่น้องเป็นจังซี่ล่ะ
บ่เคยเข้าเลย
ส่วนมากมีแต่ผมเฮ็ดนะ แต่มื้อนี้ให้เพิ่นมาเฮ็ด
เขาบ่รู้ดอกว่าผู้ใด
ผมบ่เคยแกง เอาไปเอาหม้อมาข้างน้ำบาดตัวนี้นี่ มีส่ำนี้นะครับเดี๋ยวบักพริกกับพริกสดครับเพิ่นว่าต้องใส่พริกสดนำมันก็ยังจะแซ่บว่าซั่นพี่น้องไปต้มไปข้างหม้อกันครับ
ใส่พริกหยังก็ได้
ตำพริกครับพี่น้อง อันนี้ตำพอบุบๆก็พอครับ พอแล้ว ส่ำนี้ก็พอแล้วครับ
พอแล้ว
ให้เบิ่งเนาะให้เพิ่นเบิ่งเนาะ ส่ำนี้แหละครับ ข้างหม้อครับพี่น้อง จุดแก๊สแล้ว ครับผม ต้มน้ำครับ นายพงษ์อ้วนสิใส่แก๊สปิกนิกนะครับพี่น้อง รอให้น้ำเดือดครับเดี๋ยวใส่เครื่องแกงกัน ใส่เกลือครับพี่น้อง พอ เอาผงปรุงรสมา
ผงปรุงรส ผงชูรส เขาแบบนี้ดีเด้อ
ใส่ลงไปได้ส่วนหนึ่ง ครับส่วนหนึ่งให้รสชาติกลมกล่อมครับ เอาชูรสมาครับ
ปรุงก่อนบ่
เอาชูรสมาเลย
บ้า
ปรุงน้ำซุปก่อนเลยครับ
ผู้ใดเขาปรุงก่อน ตามจริงเขาใส่รสดีไปแล้ว
<laughs>
บักบี้ เดี๋ยวไป
เอาไก่มาใส่เลย หม้อเดือดแล้วครับพี่น้องเอาไก่มาลงเลยครับหยวกกล้วยค่อยใส่ทีหลัง บ่ต้องคนเด้อใส่ เอาไก่ใส่ลงไปแล้วเฮาก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้คือเก่าครับ เฮาบ่ต้องคนครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิคาว ตอนนี้ไก่เฮาก็เริ่มสะดุ้งจะสุกแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าไก่พันธุ์มันบ่เหนียวคือไก่บ้านเฮาครับหรือเฮาสิเอาหยวกกล้วยมาลงเลยก็ได้ เอาหยวกมาลงเลยครับ คนหม้อครับ โอ้หอมครับพี่น้องครับเนี่ย
หอมเลย
หอมเลยหอมกลิ่นข่าตะไคร้เลย เอาจักหน่อยก่อน ก็ยังมาซิมเบิ่ง มักหยวกกล้วยขนาดใด โอเคครับ พี่น้องน่าจะเปื่อยแล้วล่ะ รสชาติเฮาซิมแล้วก็ตามใจมักเฮาแล้วก็พอแล้วครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวตักไปกินกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ